การอ่านทำนองเสนาะ จัดทำโดย นางสาวรัชฎาภรณ์ โสมรักษ์ ห้องสอง เลขที่ ยี่สิบ เสนอ อาจารย์ธนพันธ์ ธูปหอม รายวิชาการอ่านร้อยแก้วและร้อยกรอง
มาณวกฉันท์แปด ล่วงลุประมาณ การอนุกรม หนึ่งนานิยม ท่านทวิชง เมื่อจะประสิทธิ์วิทยยง เชิญวรองค์ เอกกุมาร เธอจรตามพราหมณ์ไป โดยเฉพาะใน ห้องระหูฐาน จึงพฤติถามความพิสดาร ขอทับประทาน โทคะและไข ยาติ คิดลู ครูจะเฉลย ท่านสิเสวยพักกะอะไร ในที่นั้นนี้ดีทาชะไหน พอหฤทัยยิ่งละกระมัง ราชาทาก็เล่า คันณประโยคตามบริโภค แล้วขณะหลัง วาทะประเทือง เรื่องก็ประทัง อาคมะยังสิชสภา เส้นอนุศาสตร์ลิชวิมล ถามณยะอันจิรปรา เธอก็แถลง ความเฉพาะล้วน ต่างก็มิเชื่อ จึงพ้นใน ชุนมะเคืองเช่นกะกุมาร เลิกสละแย เกี่ยวบ่นิยม ราชอุรสต่างท้าก็มา ท่านวุติอารสกระไร แจ้งระชุมมวลจริงหฤทัย เมื่อตาริชน เหตุบ่มีสม เรื่องนฤสารก่อนก่อระ แต่คณะกล คบดุจเดิม